สนับสนุนโดย น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เสือมอต้าเสือปูนไว ฝีมือชนคนสร้างชาติโดยมูลนิธิ เอส ซี จี สารรักจาก เอ ไอ เอส
ท่านผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจในช่วงนี้เราจะมีผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สองนะครับเธอผู้นี้เคยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสามนักธุรกิจสตรีชั้นนำระดับโลกจาก Star Group สหรัฐอเมริกานะครับเป็นอดีตรองประธานหอการค้าไทยอดีตนายกสมาคมไทยญี่ปุ่นได้รับรางวัลดีเด่นบุคคลสัมมาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บอกอดีตเพราะว่าเมื่อมารับตำแหน่งปัจจุบันนี้จะต้องลาออกจากหลายตำแหน่งมากปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาครับคุณกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่น้องเหมือนที่เคยเรียกมาเป็นเวลาสิบปี
<laughs> ขอบคุณมากค่ะค่ะ
นะฮะ ครับก็เป็นท่านรัฐมนตรีที่ถือว่าท้าทายเข้ามาอยู่ในยุคเวลาที่กำลังต้องการเห็นผลงานเยอะแยะมากมายอย่างที่เราได้เห็นว่ามีการติดตามเยอะ
ค่ะ
รวมเวลาถึงตอนนี้ทำงานมากี่เดือนกี่อะไรครับ
ประมาณ ห้าหก เดือนค่ะ
ห้าหกเดือนคงมีคนอยากถามเยอะมากว่าตอนนั้นเนี่ยจากเป็นนักธุรกิจที่เราคุ้นเคยว่าประสบความสำเร็จมาเป็นรัฐมนตรีตอนนั้นได้รับการติดต่ออย่างไรและคิดอย่างไรครับ
ห้าหกเดือนแล้ว มีการติดต่อมาสั้นๆเลยค่ะว่าช่วยชาติได้หรือไม่
ครับ อืม
ก็เป็นอะไรที่ที่อึ้งเลยเพราะว่าเราเราก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมาเลยในชีวิตก็ได้คุยกับครอบครัวด้วยนะคะเพราะพี่น้องว่าเนื่องจากว่าเราทำธุรกิจเนี่ยรายได้เราทั้งหมดเนี่ยมาจากการทำธุรกิจ
ฮะ ในชีวิตฮะ ครับ ครับ
ถ้าเผื่อเราเรามารับตำแหน่งอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเราต้องทิ้งธุรกิจไปก่อน
ครับ
แล้วก็ก็ต้องพูดคุยกับพี่น้องกันเลยว่า จะโอเคไหม
คือด้วยระบบเนี่ยต้องมอบหมายงานให้ผู้อื่นทำหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารับตำแหน่งเนี่ยเหมือนกันรับตำแหน่งกันทั้งครอบครัวเลย ก็คือทุกคนจะต้องมีงานเพิ่มขึ้นค่ะ
ตอนนั้นมองไหมครับว่าเราจะอยู่ในสภาพที่มีคนคาดหวังนึกออกใช่ไหมฮะว่าว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มีอายุยืนยาวเหมือนรัฐบาลปกติแต่มาเพื่อแก้ไขเพื่อทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นคนก็จะคาดหวังว่าทำสิทำสิมีงานออกมาสิอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าคาดหวังนะคะแต่ว่าก็ไม่นึกว่าจะหนัก
ครับ
คือพอเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งหนักยิ่งขึ้น โดยเฉพาะยิ่งปีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าในแง่ของภาพเศรษฐกิจเนี่ยเนื่องจากเศรษฐกิจโลกอย่างที่ทราบก็ยังช้าๆอยู่
ครับ ครับ
มันไปไปมาๆเนี่ยมันมันมาอยู่ที่การท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะว่ายังมีโอกาสในแง่ของการเติบโต
ครับ หมายความว่าถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ดีส่งออกแล้วอาจจะไม่ดีขาขาอื่นๆที่เป็นรายได้ของประเทศอาจจะเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นขาท่องเที่ยวเลยเกิดการคาดหวังว่าต้องทำเงินให้ได้เยอะๆ
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยพอเราเริ่มรับตำแหน่งเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่ประเทศไทยที่คิดแบบนี้อย่างเดียว
ครับ
ทุกประเทศเลยนะคะ แม้กระทั่งประเทศใหญ่ๆ อย่างประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นก็ประกาศเลยว่าฉันก็จะท่องเที่ยวนะ แล้วฉันก็มีเป้า
อืม
นำนักท่องเที่ยวเข้าประเทศ
อืม
ก็หมายถึงว่าการท่องเที่ยวเริ่มมีการแข่งขันในตลาดโลกอย่างดุเดือดมากขึ้น
อย่างดูเดือด ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเอ๊ะเราแล้วเราจะนำมาซึ่งนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ควรจะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพด้วย
ครับ ครับก็แปลว่าโจทย์ยาก
ค่ะ
โอเคได้ใช้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำธุรกิจเอกชนอย่างประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้มาดัดแปลงมาใช้ในในการทำงานกับกระทรวงไหมครับ
มากพอสมควรนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็คิดว่าสำคัญที่สุดก็คือทำให้เป็นการทำงานแบบทีม แล้วก็การที่จะไปถึงได้เนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าทำยังไงเนี่ยให้
คือระเบียบราชการมันจะมีขั้นตอนเยอะกว่าเอกชนใช่ไหมฮะฮะ
มันเยอะมาก เยอะมาก แต่ว่าเราก็ต้องลงพื้นที่เลย เรามีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อเขาเข้าใจ
อ่า
ด้วยด้วยจิตใจแล้วเนี่ยเขาจะหาทางช่วยเราเพื่อให้งานตรงนี้เนี่ยเสร็จไปตามที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยให้ได้มากที่สุด
ครับ ที่วางเป้าไว้อ่า คือไม่เอาแบบสั่งเป็นชั้นลงไปสั่งสั่งสั่ง
และเร็วที่สุด ถ้าเผื่อเราลงไปด้วยกันแล้วเจอปัญหาจริงๆอย่างที่เขาว่าเนี่ยอย่างน้อยเราก็เราก็ได้เข้าใจเขาละ
ครับ
ว่าเขาเตือนเราแล้วนะเราแต่อันนี้มันทำไม่ได้เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เอาเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวตั้ง การท่องเที่ยวเนี่ยมันคือการตลาด
ครับ
มันจะต้องเป็นการตลาดที่สร้างสรรค์แล้วเราจะแตกต่างจากคนอื่นโดยเฉพาะยิ่งปลายปีนี้เนี่ยจะเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ
ประเทศแถบนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เหมือนพวก untapped แล้วเพิ่งมีโอกาสเนี่ย
คือเขาเหมือนกับว่าถูกปิด บังมาเลยมีของ Amazing ซ่อนอยู่เยอะกว่าเราอะไรอย่างนี้ฮะ
Amazing เยอะมากเลยต้องยอมรับเขามีอะไรที่ดีๆเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยออกแคมเปญท่องเที่ยววิถีไทยขึ้นมา
อืม
เพราะเราคิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ที่มาประเทศไทยเนี่ยนะคะตามสถิติเนี่ย
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาแล้วมาอีกเขาเรียกว่าเป็น repeaters
โอ้เกินครึ่งเลยฮะ
ของเรานี่ถือว่าดีมากเลยค่ะ ถ้าบทไปถามดูคนจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างบ่อย บางคนบอกว่าก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันว่าเคยมาแล้วกี่ครั้ง
ออกมากี่ครั้งจำไม่ได้เพราะมาบ่อยมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ มันจะมีอะไรเป็นที่เป็นคำตอบน่ารักมากเลย เขาบอกเขากลับมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรามีศิลปะวัฒนธรรมสวยงามอาหารอร่อย
ผมนึกว่าใช่หมดนั้นนะ
ก็ก็ใช่ด้วยเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ฮะ
เขาชอบคนไทย
อ๋อตัวคนเราคนไทย
เขาชอบคนไทย แล้วก็เขารักคนไทย เขาบอกเขาเหมือนกับว่ามาประเทศไทยเหมือนเขากลับมาหาเพื่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับจุดได้เลยว่าเราต้องให้คนไทยไม่ลืมว่าตัวตนที่แท้จริงของของเราเนี่ยที่ดึงคนนักท่องเที่ยวกลับมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คือความเป็นเรา
โอเคเมื่อพี่น้องเข้าไปในกระทรวงก็คงจะได้รับการ ส่งข้อมูลอย่างเต็มที่ว่าสภาพเราเป็นอย่างไร
ค่ะ
ฟังจากที่ที่ได้ยินเมื่อกี้นะครับได้ประมาณว่าหนึ่งเราเรามีการแข่งขันสูงเราจะทำอย่างไรสองเพื่อนบ้านมีของดีซะด้วยแล้วปิดประเทศอยู่นานอาจจะคนมาเที่ยวน้อยนะฮะสามเรามีข้อดีนอกจากศิลปะวัฒนธรรมอาหารหรืออื่นใดแล้วเรามีคน ใช่ไหมนี่คือภาพรวม หลังจากนั้นมันเกิดเป็นแนวความคิดยังไงครับว่าเราจะทำให้การท่องเที่ยวเราดีกว่าเดิม
ทางท่านนายกประยุทธ์เนี่ยก็พูดเลยว่าเราจะมีเวลาจนถึงประมาณเท่าเท่าไหร่เนี่ยเมื่อเมื่อมีการเลือกตั้งอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องปฏิรูปสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องเป็นการไม่ใช่เพียงแค่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวเลย หรือสร้างฐานที่ดีและมั่นคงก็เลยมีการวางแผนการทำงานเนี่ยออกมาเป็นสามส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็คือการทำระยะยาว
อืม
ระยะยาวเนี่ยเพราะว่ารถแมพของการท่องเที่ยว
เหมือนแผนระยะยาวก่อน
ค่ะ
ยาวนี่คือประมาณกี่ปีครับ
ถึง สองพันยี่สิบ เลยค่ะแผน สองพันยี่สิบ
บัดนี้ไปถึงห้าปีจะต้องมีแผนระยะยาวโอเค
ใช่อ่ะห้าหกห้าหกปีเนี่ย
ครับ
จะต้องทำยังไงเพื่อให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเติบโตไปในลักษณะที่ว่ามีคุณภาพเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
ครับ
แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่สามารถช่วยกระจายรายได้ เป็นการท่องเที่ยวที่ทำให้คนไทยเนี่ยรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง พัฒนาคนขึ้นมามันถามว่าจะกระจายรายได้ยังไงเนี่ยการท่องเที่ยวก็จะต้องแบ่งเป็นกลุ่มจังหวัด แล้วก็หัวหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยคนจะรู้จักดีอยู่แล้ว อย่างเช่นเชียงใหม่
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ครับ
พัทยารู้จักอยู่แล้ว แต่ว่า เขาต้องไม่ใช่รวยอยู่คนเดียวทำอย่างไรเนี่ยให้ให้การท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ยดูแลจังหวัดใกล้เคียงด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยในแต่ละจังหวัดเองเนี่ยก็ทำยังไงเนี่ยให้การท่องเที่ยวเนี่ยดูแลเข้าไปถึงแม้กระทั่งการท่องเที่ยวชุมชน เข้าไปถึงหมู่บ้านให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้ อันนี้ก็จะเป็นแผนระยะยาว
ผมฟังดูอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ อ่าคำพูดแบบอุดมคติอะครับ
ใช่ใช่
คือคือแบบว่ายั่งยืน
ค่ะ
ผมกำลังสงสัยว่ายั่งยืนต่างอะไรกับแบบเฮ้ยงั้นเอาตังค์เยอะๆ ยั่งยืนกับเอาตังค์เยอะๆไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันค่ะยั่งยืนเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนนะคะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือว่ายั่งยืนเนี่ยต้องมามาจากการสมดุล
ครับ
การสร้างความสมดุลระหว่างการนำมาซึ่งเศรษฐกิจก็คือรายได้เนี่ยนะ
อ่าฮะ
ประชาคมต้องมีมีความสุขเฉลี่ยสุขและอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
แปลว่าแบบนี้จะท้าทายกับ วิธีคิดแบบทุนนิยมว่า รายได้จากการท่องเที่ยวเมื่อคุณมาบริหารแล้วมันมาปีนี้เป็นเท่าไหร่
แม็กซิมัสอย่างเดียวไม่จะไม่ใช่
ต้องแบบเยอะที่สุดเท่านั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ไม่ใช่แบบที่เราต้องการ
ค่ะมันมันถึงโจทย์มันยากแต่มันต้องทำเพราะเราคิดว่าถ้าเผื่อเราจะหวังพึ่งการท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ช่วยเราสามปีแล้วก็ล้ม
คือเราเอาแต่รายได้แล้วเราก็ยอมพลีสิ่งแวดล้อมของเราเละไปหมด มันแล้วก็ไม่เหลือแล้วก็ไปหาเมืองใหม่
แล้วก็ไปไปหาเมืองใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถลุงต่อ
ก็ไม่ได้
อันนี้คือไม่ได้ไม่ใช่แบบที่เราจะทำ
ค่ะ แล้วอย่างเอ่ออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่าเราคิดว่าปัญหาบ้านเมืองเรา ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่นะส่วนหนึ่งมันมาจาก ความเหลื่อมล้ำของคนที่มีเยอะมาก
ครับ
กับคนที่มีน้อยมาก
ครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อเราคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคนอื่นแล้วเราไม่มีส่วนในแง่ของการเข้าไปดูแลเนี่ย ปัญหามันมันเดี๋ยวมันก็วนไปวนมามันอาจจะ
การท่องเที่ยวก็มีเหลื่อมล้ำแบบนี้เหรอครับ
เราคิดว่าการท่องเที่ยวช่วยได้
อ่า
แล้วควรจะต้องช่วยลดความแตกต่างตรงนี้
ผมเห็นเป็นสองกลุ่มที่พี่น้องพูดถึงก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือการกระจายว่าเมื่อคนมาเที่ยวที่นี่เยอะรายได้มันต้องไปสู่
ใช่ค่ะ
คนในจังหวัดหรือชุมชนนั้นเยอะ
ใช่
มันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่เหรอครับ
เออที่ผ่านมาเนี่ยกระจายเหมือนกันนะจะจะบอกว่าไม่กระจายเลยคงไม่ใช่แต่ว่ามันน่าจะกว้างขึ้นแล้วก็
ต้องต้องกว้างกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ยกตัวอย่างเช่นที่เวลาเราทำเนี่ยเราคิดว่า roadmap ของเราเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็แตกต่างก็คือว่าเวลาเราทำเนี่ยเราเราไปนั่งทำกับชาวบ้านเลย
ครับ
แต่ละกลุ่มกลุ่มจังหวัดเลย
ครับ
แล้วครึ่งหนึ่งของคนทำเนี่ยต้องมาจากชาวบ้าน
อืม
หรือภาคธุรกิจที่อยู่ในจังหวัดนั้น
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งก็มาจากเจ็ดกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็ทำยังไงเนี่ยให้เราคิดไปในแนวทางเดียวกันต้องเป็นอะไรที่จับต้องได้ แล้วเราเชิญแม้กระทั่งเยาวชนรุ่นใหม่
ครับ
เข้ามามีมีส่วนร่วมเพื่อเขาจะได้เอ่อเชื่อในสิ่งที่เราได้สัญญาประชาคมกันไว้
ครับ
เพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยพอพอเวลาอะไรดีๆเนี่ยคนมักจะลืม
ครับ
พอลืมปั๊บแล้วก็อะไรที่เราบอกว่าเราจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเราก็เก็บกันไม่ได้เพราะพอลางเงินมาเยอะๆเนี่ยทุกคนบางที เอ่อเหมือนอยากตักตวงกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างโมเดลเชียงรายอย่างเงี้ยถามว่ากระจายรายได้ยังไงเชียงรายตอนนี้เติบโตดีขึ้นเยอะพอสมควรเลยร้านอาหารชื่อสบันงาแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อผัก
ครับ ครับ
ออร์แกนิกเขาไปบอกเอ่อหมู่บ้านเลยบอกว่าปลูกให้เขานะ
อืม
เพราะที่นั่นไม่มีอะไรเที่ยวแต่ปลูกผักให้เขาเขารับซื้อโดยตรงหมู่บ้านนั้นได้รายได้จากการขายผัก
ครับ อืม
ซึ่งโมเดลอย่างนี้เนี่ยเป็นโมเดลซึ่งมันเริ่มเกิดขึ้นละอันนี้มันไม่ใช่เราไปบอกเขาเขาก็ทำกันเองด้วย
คือ กลายเป็นว่าชาวบ้านมีส่วนมาเกี่ยวข้องได้กับ
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดกับทางกระทรวงเกษตรไปด้วยเหมือนกันแล้วก็เราก็เริ่มมีการทำว่าทำอย่างไงให้มันมีแมทชิ่งกันอย่างเงี้ยให้ได้มากขึ้น
อืมในทุกจังหวัด
ในในจุด อ่าในทุกจังหวัดแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางบางอันนะคะที่เป็นท่องเที่ยวชุมชนมันจะมีชุมชนข้างในเล็กๆเลยเมื่อก่อนไม่มีใครรู้
ครับ ครับ
เราก็ต้องพยายามลิงก์ให้รู้ว่าไปตรงนั้นนะมันก็จะได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการพาเขามาเที่ยวบ้านเขาอะแล้วทั่วโลกนักท่องเที่ยวก็ชอบอย่างนี้นะเหมือนแบบเที่ยวแบบลงลึก พอมีคอสอชอขึ้นมาจัดระเบียบหาดล่มเก้าอี้หายเกลี้ยงเลยเอ๊ะจะอยู่ได้นานไหมต้องเชื่อว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีพลังนะคะเราสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เราเชื่อว่ากีฬาเนี่ยต้องสร้างความเป็นเลิศบอลไทยต้องสู่บอลโลกในชาตินี้
อ่า มีท้อแท้ท้อถอยไหมฮะ
ซึ่ง